สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอนำเสนอหลักสูตร การพัฒนาทักษะการขายเชิงรุกผ่านสื่อดิจิทัลนะคะ ที่ผ่านมาท่านคงเห็นแล้วว่ามีผู้ใช้สื่อออนไลน์กันมากมายแค่ไหนนะคะ ตั้งแต่โควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยทำให้ผู้ใช้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต้องมาใช้สื่อสื่อดิจิทัลนะคะในการทำงานเป็นอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลนะคะ การประชุมนะคะหรือว่าการค้นหาผู้ขายนะคะต่างๆนะคะล้วนแต่ใช้สื่อดิจิทัลนะคะในการทำงานค่อนข้างเยอะมากนะคะ ทุกวันนี้การตลาดทางด้านดิจิทัลเนี่ยก็เป็นที่นิยมนะคะหลายองค์กรก็ใช้สื่อดิจิทัลต่างๆในหลายๆแพลตฟอร์มนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Blockdit นะคะ ไลน์ Google Ads อะไรต่างๆพวกนี้นะคะซึ่งการขายบนสื่อดิจิทัลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเซลล์นะคะแต่ถ้าเซลล์ที่เก่งๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใช้สื่อดิจิทัลในการขยายตลาดก็จะช่วยในการเพิ่มยอดขายให้กับตัวเขาได้มากขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเซลล์นะคะหรือนักขายเนี่ยก็ควรจะต้องมีทักษะนะคะพื้นฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการขายนะคะการวางกลยุทธ์การขายการกำหนดนะคะกลุ่มเป้าหมายนะคะของตัวเองนะคะแล้วก็เริ่มดำเนินการขายนะคะตั้งแต่เปิดการขายนะคะการนำเสนอขายการเจรจาต่อรองและก็การปิดการขายถ้าเซลล์นะคะมีพื้นฐานทักษะเหล่านี้แล้วและสามารถใช้ทักษะเหล่านี้ในการขายแบบออฟไลน์ได้ดีแล้วการใช้สื่อดิจิทัลก็จะช่วยทำให้เขาเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นนะคะนั้นหลักสูตรนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับพนักงานขายนะคะทุกคนนะคะที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพตัวเองนะคะเพิ่มยอดขายผ่านสื่อดิจิทัลอื่นๆนะคะหรือพนักงานแอดมินนะคะที่มาช่วยเสริมการขายหรือหัวหน้าทีมขายที่อาจจะใช้สื่อดิจิทัลในการที่จะมาช่วยในการวางแผนการขายนะคะเนื้อหาหลักสูตรเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการที่เซลล์เนี่ยอาจจะต้องปรับกรอบความคิดสักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการขายนะคะผ่านสื่อดิจิทัลเพราะว่าการขายสื่อดิจิทัลจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับการขายแบบออฟไลน์ซะทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าใจในเรื่องของการใช้สื่อนะคะเข้าใจในเรื่องของพฤติกรรมของเอ่อลูกค้านะคะที่ใช้สื่อในการหาข้อมูลใช้สื่อในการซื้อสินค้าตรงนี้ก็จะเพิ่มโอกาสทางการขายให้กับเซลล์ได้มากขึ้นนะคะหลักสูตรก็จะมีเนื้อหาทั้งในเรื่องของทักษะ และก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานงานขายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางกลยุทธ์นะคะกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะของการขายของตัวเองนะคะกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ที่เหมาะสมกับสินค้าและตลาดที่ตัวเองดูแลอยู่นะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสื่อดิจิตอลที่ใช้นะคะเช่นอาจจะเป็นสื่อในเรื่องของ Facebook นะคะ ไลน์ นะคะหรือ Google นะคะ Search Engine Tele นะคะ Telemarketing โดยการใช้โทรศัพท์และ Email Marketing นะคะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็นการ ส่งข้อความหรือว่าส่งสื่อต่างๆเพื่อช่วยให้การขายเนี่ยสามารถดำเนินการขายได้อย่างราบรื่นนะคะช่วยให้ผู้ ที่เราต้องการที่จะขายสินค้าตรงนี้เนี่ยเข้าใจในตัวสินค้าและบริการของเราอย่างครบถ้วนนะคะและมีประสิทธิภาพนะคะรวดเร็วสามารถวัดผลได้นะคะว่าสนใจหรือไม่สนใจอย่างไรนะคะจะดำเนินการขายต่ออย่างไรตามวงจรการขายนะคะ ตัวหลักสูตรเองก็จะมีกิจกรรมนะคะที่จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยมีความเข้าใจนะคะในเรื่องของการใช้สื่อดิจิทัล ในการทำงานขายนะคะและยังทำให้ เป็นการทบทวนในเรื่องของการวางแผนการขายทำความเข้าใจสินค้าและบริการที่ตัวเองเชี่ยวชาญมีความชำนาญอยู่นะคะผ่านการทำเวิร์กช็อปนะคะการทำสคริปต์นะคะหรือว่าการทำ role play และกรณีศึกษานะคะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลักสูตรนี้นะคะจะช่วยทำให้ผู้เรียนนะคะซึ่งเป็นเซลล์เนี่ยสามารถสร้างยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในยุคที่สื่อดิจิทัลมี อิทธิพลกับการขายและการตลาดในโลกยุคปัจจุบันนะแล้วพบกันนะคะหลักสูตรการพัฒนาทักษะการขายเชิงรุกผ่านสื่อดิจิทัลขอบคุณค่ะ